สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเข้าป่ากันแล้วนะคะ เขาเริ่มที่จะยิงกวางมูสกันแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูป่าที่เราจะเข้ากัน มันน่าจะมีไหมเห็ดน่ะ ถ้าบางหมูอีกคนเข้าไปแล้วนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วาวา Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าป่าไปดูเห็ดกันเลยนะคะ เอาพี่น้องจ๋า ไว้เจอเห็ดทรัคคันตะเรนแล้วนะคะ เยอะมากเลยตรงนี้
มาถึงนี่เลยค่ะ
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าได้หยุ่มนี้นะก็คืออิ่มเลย ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนอีกแล้ว นี่
แต่อันนี้คงสิกินบ่ได้ อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้ก็ใช่
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันไหนคะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อุ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลย ป่านี้คือเราไม่เห็นคนที่เขาจะมายักนะคะ <laughs> เราเข้าได้ <laughs> เข้าได้แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่รู้เขายืนอยู่จุดไหน มากับเพื่อน เข้าป่าห้ามเข้าคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ อาจจะมีบางอย่างที่ว่า คือมีอะไรมันก็จะได้ช่วยกันได้นะคะ มาเก็บเลยเม เก็บเลยบัดเนี่ย ดูบรรยากาศป่าเห็ด
ฝนพรำ
<laughs> ฝนพรามพรามนี่เราก็จะเก็บตรงนี้นะคะ อุ้ยไม่เยอะมากเลยอ่ะ พี่ไก่แกก็อยากกินนะ
เหรอ เอาถุงมาอยู่
เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ นี่ตะกร้าตะกร้าตะกร้าเก็บเห็ดนะคะ <laughs> ไปถอยมาเมื่อวาน ไปถอยมาเมื่อวานที่บ้านเพื่อน นี่เลยจ้าแล้วมาเก็บเห็ดกัน เก็บไปกระเสียวสันดากไปเด้อนี่มันเยอะเนาะ
เยอะ <laughs> เก็บอีจุ่มนี่กับพ่อแล้วอันเนี้ย
<laughs>
ฉันไม่เอาเธออีกแล้วนะแต่พี่ไก่เพิ่งก็บ่ได้ไปเก็บนี่
พี่ไก่แกไม่สบาย
บ่สำบายคือปวดหลังหรือว่าเป็นไข้
แกเป็นไข้เลยโอ้มันน่าสนุกนะการเก็บเห็ด
สนุก
สนุกถ้าเราไปเจอ
เขาคือว่า เก็บขายแมงหลุดเนาะ
อยากขายอ่ะ
ถ้าเป็นเก็บจังซี่เนาะ
มีใครรับขายรับซื้อไหมอ่ะ
เพราะว่ากินเองก็บ่กินนะเสียดายนะ
แต่เขาบอกว่าหมกอร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวบอกบ่เป็น
<laughs> เดี๋ยวจะมีคนมาหมกให้กิน รอกิน รอกิน เราสั่งเชฟมาจากนู่นเลยนะ มูอีรานะเลยนะ
ผู้ใดพี่บีเหรอ
ไม่ น้อง
โอ้ยเต็มตะกะแล้วกลับบ้านแล้ว
<laughs> เต็มไวจัง
ตะกะหน่อยเนาะ
<laughs> อันนี้แก่ อันไหนแก่เราก็ไม่เอา
เราจังไรมันแก่
อันที่ว่ามันดำๆอะนะ ดอกดำๆ พี่ว่านะ มาเจอดงนี้นะคะ เจอดงนี้เลย คืออิ่มเลย ได้หม้อหนึ่งเลย เก็บแค่ดงนี้ก็ไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้ว นี่อีกจ้ะ มันอยู่เป็นก่อเป็นก่ออย่างนี้เลย ก็จะเก็บได้ช่วงซัมเมอร์นี่แหละ อันนี้มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ตรงนี้อีก เอ้า เก็บไม่หมดเหรอ
บอกกันว่ามันแก่หรือบ่แก่บ่รู้อะ
เก็บได้ เก็บได้ ดอกมันจะ มันกรุบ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 เนาะ
มื้อนั้นหนูผัดอันนั้นเนาะเห็ดหนังแกะผัดกะเพรา
เออ อร่อยนะเขาว่า
เออแล้วมันหอมเนาะ
ใช่
ต่อปตาดีทั้งลูกทั้งผัวอุระชด
<laughs> นางแกะเหรอ หาทำหานางแกะเปล่า
บอคือมีแต่เห็ดแต่ละเชิดซะซั่น
ว้า
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าบ่มีเชิดดอกลูกโอ้ยฉันหิวเชิดจังเลยแม่ว่าซั่นแต่เล็บตุน
ลูกสาว ตัดเลยใช่ไหม อันนี้ไม่ตัดนะ <laughs> หอบทั้ง เอ้า เดี๋ยวก่อน ต้องตัดหน่อยก็ดี เพราะมันจะได้ไม่ หญ้าจะได้ไม่เยอะ ตะกร้าเปียกไหม คือการมาเก็บเห็ดนี่ทุ่มสุดตัวเลยนะเนี่ย คือเปียกก็ช่าง
หลายแล้วเด้
หลายแล้วเด้ เก็บให้เบิดแล้วเนาะ แสดงว่าไม่เคยมีคนมาทางนี้ละมั้ง
ไม่เคยมีคนมาหรือเขาไม่เอา
เขาไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าป่าไหนที่เขาบอกว่าเจอหมี เข้าป่าเขาห้ามพูด อันนี้ไม่สวย เราไม่เอา
ปีนขึ้น
นี่ก็ไม่สวย เราไม่เอา
ไปต่อเรา
อุ้ย ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว เห็นไหม ตรงนี้ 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 กอเนี้ย หยุ่มเนี้ย นี่ ตะกร้าเก็บเห็ดเพิ่น ตาฮัก ตะมุงตะมิ สิเบิ่งต่อ พุ้น อยู่ติดถนนนะจ๊ะ ติดถนนใหญ่เลย ก็ไม่เชิงถนนใหญ่ แต่ว่ามีรถวิ่งไปมาเยอะแยะเลย แล้วเราจะไปหาเห็ดกันต่อนะจ๊ะ